ดีจ้าพี่น้อง หวัดดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน พบกันสายๆ ง่ายแก่ๆ พี่น้อง เป็นหยังคือว่าพ้อกันสายๆ ง่ายแก่ๆ นี่ยายบลออกไป ตื่นขึ้น ตื่นขึ้นก็เลยไปเลาะเบิ่งนาเบิ่ง เพราะว่าเมื่อวานนี่ฝนตกแฮงเติบ ฝนตกแฮงเติบตอนที่ว่า ช่วงที่ยายบลไปเฮ็ดคิ้วอยู่ประทายเนาะ อยู่บ้านตกแฮงเติบว่าซั่น ก็เลย มื้อคืนบ่ตกซ้ำดอก มื้อคืนบ่ซ้ำ ก็เลยออกไปเบิ่งนา ตื่นขึ้นมาก็เลยออกไปเบิ่งนา อันนี้มันน้ำฮองน้ำหยังเสีย มันก็พอมีน้ำเอาเจาะไอ้แจะอยู่ ก็เลยสิให้เขาเอาปุ๋ยไปหว่าน ไปซื้อปุ๋ยมาแล้วเบิด 6,000 หกกระสอบ 6,000 5,000 5,800 กว่า เกือบ 6,000 นั่นแหละ แล้วได้นู่นนี่นั่นก็สิ ค่าเข้าบ้านเขาหยังนำก็สิ 7,000 กว่าบาท ไปหว่านให้มันแล้วพี่น้อง คันบ่หว่านก็บ่เป็นตาได้กินดอก วันนี้สิรอให้น้ำแบบพามๆ มาเลยน่ะ เป็นไปบ่ได้ นอกจากมันสิฟุกอีหลี ก็เลยให้ลูกเตรียมละ ผสม เอาท็อปวันสูตรระเบิดฮวงกับ 18 1688 สูตรที่เคยใส่มาผสมกัน เพราะว่าคันบ่ใส่ระเบิดฮวงกะย้านมันบ่ทัน เพราะว่าข้าวมันบ่มีเวลาสิแต่งโตเลยอะ เอาปุ๋ยไปหว่านก็คือมานท้องเลย ข้าวก็คือมานท้องเลยทุกคน ชาวไร่ชาวนาจะมันลำบาก ลำบากนำฟ้านำฝน บ่แม่นลำบากนำการเฮ็ดเด้ การเฮ็ดนี่ถ้าเฮามีทุนนะ เฮามีทุนมีเงินอยู่ในกระเป๋าอะ บ่ได้เป็นหนี้ไผอะ คือมันบ่ได้ยาก มันบ่ได้ยากอีหยัง เราไม่ได้ลงแรงเท่าไหร่ ลงแต่ทุน บ่ได้ลงแฮงเท่าใด ลงแต่ทุน หว่านวันเดียวเสร็จ ไถวันเดียวเสร็จ หว่านปุ๋ยวันเดียวเสร็จ เกี่ยววันเดียวเสร็จ นั่นแหละ สิ่งที่สำคัญก็คือมีทุนไหม ถ้าบ่มีทุนก็เป็นหนี้ในทุน เป็นหนี้ เป็นหนี้ในทุน เป็นหนี้ไอ้ ธ.ก.ส. คนซุกคนอันนี้ให้มันดำก่อน ให้คนมันใส่ ให้มันกัดดินตายก่อน กัดแตดตายก่อน สั่ง <laughs> มื้อใดก็ยากนำยายบลชงกาแฟ ยายบลสิชง เสียงจั่งใดก็คือสิเคียงหูแฮง อันนี้บ่แม่นกาแฟ อันนี้เป็นน้ำคอลลาเจนนะคะทุกคน เฮาชงนี่ให้มันละลาย มันละลาย บัดนี้แก้วมันแคบใช่ไหม มันก็ต้องได้ยินเสียง อย่างกาแฟจั่งซี้แม่นบ่ อย่างกาแฟจั่งซี้ ยายบลก็สิคน เขาบอกว่าคนไม่ต้องไปคนให้มันโดนแก้ว ก็แม่นนี่เฮ็ดได้ นี่ ไม่ให้โดนแก้วได้ แต่ยายบลแบบ คืออยาก อันเนี้ย เว้าเรื่องว่าชงกาแฟเนี่ย มันบ่ค่อยดังเท่าใดดอก ถ้าเฮาระวังคือเฮา ถ้าเฮาจะสำรวมนะ บ่ให้ดังจักหน่อยก็ได้ ไม่ให้ดังสักนิดเลยก็ได้ แต่ด้วยที่เราอยู่บ้าน เราอยู่คนเดียว เราอยู่ตามสบายสบาย เฮาก็จะคนแบบใส่อารมณ์ ใส่แบบ ให้มันแตก ให้มันละลายแบบทันใจอหย่างมาเนี่ย มันก็จะดังก้องแล่งก้องแล่งใช่ไหม นี่ ใช่ไหม มันก็จะดัง ถ้าเฮาเฮ็ดบ่ให้มันถืก มันก็บ่ถืก มันก็บ่ถืก ทุกคน บ่มีปัญหา แต่มันมีคนอยากบอก มันมีคนเคียงหู มีคนอยากสอนในการใช้มารยาท ใช้มารยาทในการกิน ในการทำ ในการอะไรก็แล้วแต่ การชงกาแฟที่ไม่ให้มันโดนแก้ว ก็บ่ให้เอาช้อนไปใกล้แก้ว แม่น ผู้ใดเขาก็รู้ แบบไหนทำยังไงที่มันจะไม่มีเสียง มันก็ย่อมพลิกแพลงได้ มันก็ย่อมหาประสบการณ์ หาสิ่งที่เราค้นหาเนี่ย เห็นไหม จะคนแบบหัวสักหัวขวบ มันก็บ่ดัง คันเฮาบ่เอาไปชนกับแก้ว มันก็บ่ได้มีปัญหาหยัง แต่ว่าคนยากๆ นำ คนแบบใดก็กินลงท้องคือเก่า แต่คนหังยากๆ นำ ทุกคนบ่แม่นหยังเด้ ยายบลก็จะกินไอ้ขนมหม้อแกง แต่ก่อนขนมหม้อแกงหมู่นี้นี่ 20 บาท ถาดละ 20 บาท แต่สมัยนี้ คือว่าล่ะ ของมันแพง ต้นทุนมันแพง ไข่มันแพง อะหยังมันแพง หม้อแกงเขาก็ใส่ไข่ กินเป็นอาหารเช้า สามแพ็ค 100 สามถาด 100 สวยแล้วล่ะ กินอันนี้แล้วจักสิไปกินข้าวยามใดบัดนี้ สิออกไปนานำลูกอยู่ ที่บ้านเขา บ้านปุ๋ยซอยเขาจะข้าวอยู่ จั่งใด เขาสิให้ไปบ่ เขาใส่เข้าบ้าน แต่ก่อนนี้ยายบลเฮ็ดกับพ่อ ให้พ่อเลาเป็นคนขนออกไป สมัยแต่กี้รถซาเล้งก็บ่มี มีแต่มอเตอร์ไซค์กับรถน้ำ รถยู้น้ำ รถยู้น้ำสองล้อน่ะ เป็นเฮือนน้ำ เป็นเฮือนนั่น อันนั้นน่ะ เป็นเฮือนรถน่ะ ปุ๋ยใส่แล้วก็เอามัดใส่ มัดท้ายมอเตอร์ไซค์ไป ใส่ดากมอเตอร์ไซค์ไป พ่อเป็นคนขนออกไปให้ แบ่งเด้ แบ่งกระสอบหนึ่งมัน 50 กิโลแม่นบ่ เขาก็ว่าแบ่งเป็นสองถุง แบ่งเป็นข้างละ 25 กิโล มันก็บ่ได้ถุงใหญ่ดอก แต่มันหนัก ปุ๋ยนี่หนักคือหินน่ะทุกคน แบ่งถุงหนึ่งออกเป็นสองถุง แล้วก็ยกใส่รถใส่น้ำ แล้วก็ไปมัดใส่ท้ายมอเตอร์ไซค์ แล้วก็พ่วงออกไป พ่อเป็นคนขนออกไป ยายบลเป็นคนหว่านอยู่ทุ่งนา เทื่อหนึ่งลาวเฮ็ดไอ้มือจับรถไถ รถไถน้ำกับมอเตอร์ไซค์หลุดออกจากกัน รถไถน้ำแล่นออกก่อน รถมอเตอร์ไซค์ รถไถน้ำเข็นปุ๋ยตกลงส้าง <laughs> ลำบากคักเด้กับพ่อแต่กี้ หาคนสิจ้างก็บ่มี เฮ็ดเอาเองเบิด เฮ็ดเอาเองจนหัวก็มาสำบายเนี่ย ลูกใหญ่ลูกเฮ็ดซอยได้เนี่ย ลูกเขยลูกชายเฮ็ดได้เนี่ย เซา เจ้าของเซาเฮ็ด เพราะว่าเฮาใช้กำลังกายกำลังแฮงมาคักโพด เข้ามาแล้วมันเจ็บเป็นเอ็นอุ่นดู พอจะบนเฒ่าแล้วก็ให้ลาวพักผ่อน บ่แม่นว่าให้ลำบากจนตายทุกคน ก่อนสิตายก็ให้สำบายแน่เนาะ แม่นบ่ นอนอยู่นั่ง ให้นอนอยู่นั่งกิน นั่งกินนอนอยู่ ก่อนสิตายนะ ตอนนี้ก็เอาลาวไป ให้น้องสาวไปเลี้ยง ไปเบิ่ง ไปดูแล กินแล้วก็นอน เบิ่งทีวี จะฮ้อนก็เปิดห้อง เปิดแอร์ บ่ให้ไปหยัง ไม้ใกล้ฝั่งแล้ว 90 แล้ว พ่อยายบล บัดนี้ยายบลก็ใกล้สิ 60 แล้ว คนเฮาวัยขนาดนี้แล้วก็เฮ็ดงานก็คือซอบๆ ลงแล้วล่ะ แนวใดสิสำบายก็เฮ็ดไป อยากแนวใดก็กินไป อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไป สิ่งที่มันอำนวยความสะดวกหรือว่ามันมีความสุขใส่ตัวเองอะ ก็ทำไป บ่แม่นมีเท่าใดก็บ่พอ หัวซักหัวขวม อยากได้แต่เงิน ตายแล้วไปนำบ่ได้ทุกคน เอาพอหอมปากหอมคอ เอาพอว่าเฮาพอได้อยู่ได้กิน บ่เป็นหนี้เป็นสิน บืนหลายตายบ่ฮู้เมื่อเด้ สิบอกให้ ลูกเต้าเขาใหญ่ขึ้นมา กำลังเขาดี เขายังหนุ่มยังแน่นก็ให้เขาเฮ็ดต่อ เฮาเฒ่าแล้วเฮาก็ซอฟต์ๆ ลงในการทำงานหนัก แต่ก่อนยายบลเฮ็ดงานหนักอีหลีทุกคน เฮ็ดแบบหัวสักหัวขวบเลยล่ะ แบกกระสอบข้าวโพด แบกปุ๋ย เอาทุกอย่าง คิดเบิ่งว่ายามไปตัดอ้อยน่ะ คนงานขึ้นอ้อยขาด พวกยายบลขึ้นน่ะ เอา ผู้หญิงอะ ไปขึ้นอ้อยใส่รถหกล้อ รถ 10 ล้อ เฮ็ดคักคือหยังเด้ ซุมื้อนี้ก็เฮ็ด ก็เฮ็ดได้ แต่มันเมื่อย ร่างกายมันบ่ไหวแล้ว กำลังเฮาถดถอยแล้ว ก็ถึงว่าเฒ่ามาแล้ว ก็ให้สำบายก่อนตายแน่แม่นบ่ อย่าให้ลำบากจนตายเถาะ ก็เลยว่า เราเป็นหยังคืออยากได้ผัวฝรั่ง อยู่คนเดียวก็สำบายแล้ว เฒ่าแล้วคือบ่อยู่นำลูกนำหลาน ให้เขาเลี้ยงให้เขาเบิ่ง ว่า บัดนี้เฮาก็เลยมาเอากระทู้ในการที่ว่า ถ้าได้ผัวฝรั่ง ถ้าได้ผัวแล้วเขาบ่ดูแล บ่ซัพพอร์ตเลย บ่ซอยหยังเลย แต่เอาเฮาไปอยู่นำ ไปดูแลเขา แต่เขาบ่ได้ซอยหยังเลยน่ะ สิเอาอยู่ติ อันนี้คือเป็นกระทู้ เป็นประเด็นที่เอามาบอกกันแม่นบ่ ก็เลยมียายหนึ่งลาวมาเว้า ลาวมาว่า ถ้าเราเคยเลี้ยง เราเคยส่ง เราก็ต้องส่ง ถ้าพ่อตายแล้ว คุณจะไม่ได้ส่งลูกต่ออีกเหรอ บ่ ลูกกับพ่อคนละประเด็น ลูกกับพ่อคนละประเด็น เฮาสิไปส่งเฮ็ดหยัง ก็ต้องลูกตั๊วเป็นคนส่งเฮา บัดเฮาเฒ่ามาแม่นบ่ ถ้าส่งอยู่อย่างนั้น ถ้าพ่อตาย พ่อแม่ตายแล้ว คุณก็ต้องส่งให้ลูก ญาติพี่น้อง บ่ ไผสิไปมีแฮงหาเงินมาส่ง เพิ่นว่าเพิ่นไปอยู่นำผัวเนี่ย คือผัวเขาช่วย ผัวเขาช่วยแค่ 2 ปี ผัวช่วยแค่ 2 ปี ตอนที่เรายังไม่มีงานทำ พอเราทำงานได้แล้ว เราพึ่งพาตัวเอง เราไม่ใช้เงินผัว ไม่เอาเงินผัวส่งบ้าน ไม่เอาเงินผัวมาใช้ แม่น เจ้ายังหนุ่มยังแน่น ตอนนั้นเจ้ายังหนุ่มยังแน่น แต่ถ้าเปรียบเทียบไว้บนตอนนี้ล่ะ เจ้าสิไปเฮ็ดงานได้บ่ ข้อยถามแน่ อันนี้ล่ะ คือมันเป็นประเด็น เป็นกระทู้อยู่นี่ ก็คือ หนึ่ง เราแก่แล้ว เราหาสามีคอยดูแลกัน ตอนแก่ตอนเฒ่าดูแลกันไป แต่ถ้าเรามีเรื่องจำเป็นให้ช่วยเรื่องเงินหรือ support อะไรก็แล้วแต่บ้างเป็นบางครั้ง คุณจะบ่ซอยเลยเหรอผัวเนี่ยจะบ่ซอยเลยตี อันนี้ยายบลบอกมันคนละประเด็น มันคนละประเด็นที่ว่าได้ผัวแล้วจะต้องให้ผัวมาส่งเสียทางบ้าน ช่วยทุกเดือน มันไม่ใช่แบบนั้น ฟังให้มันเข้าใจเนาะในกรณีของยายบลเว้านี่คือถ้าเราได้ผัวแล้ว ผัวบ่ซอยเลย แต่เอาเฮาไปอยู่นำเราตื่นมาเราต้องปฏิบัติเขาทำกับข้าวให้กินซักผ้าให้ทำความสะอาดบ้านให้ ดูแล take care ทุกอย่าง อยู่ด้วยกันแบบมีความสุข แต่บ่ได้ให้เงิน แต่บ่ได้ support อีหยัง support แต่ในการกินอยู่กันอยู่ด้วยกัน หมาตัวใดก็เฮ็ดได้ตัวแบบนั้นแม่นบ่บัดนี้ถ้าเฮาเดือดร้อนเด้ถ้าเฮาต้องการเงิน เดือดร้อนอยากให้ซอยเด้เจ้าบ่ซอยเลยนี่ข่อยบ่เอาเด้อถ้าบ่ซอยเลยข่อยก็บ่เอา มันบ่แม่นว่าเฮาจะให้ซอยตลอด ฟังให้เข้าใจนะคะ เราไม่ได้ให้ช่วยตลอด ไม่ได้ช่วยทุกเดือน ไม่ได้แบมือขอเงินทุกเดือน ให้เงินข่อยแน่สิ้นเดือนแล้วก็สิส่งกลับบ้าน มันไม่ได้อยู่ในกรณีนั้น กรณีที่ยายบลเว้านี่ เราหาคนดูแลกันอยู่ด้วยกันตอนเฒ่าตอนแก่ แต่ก็มีบ้างเป็นบางครั้ง ถ้าเกิดว่าญาติพี่น้องทั้งบ้านเดือดร้อน มันอีหลีล่ะ อัตคัดอีหลีล่ะ คือบ่มีทางเพิงบ่มีทางไปแล้วล่ะ ต้องการความช่วยเหลือจากเฮาแล้วเฮาอ่ะบ่ได้เฮ็ดงานอ่ะเฮามาอยู่นำสามีเนี่ย ถ้าสามีไม่ช่วยเลยสักครั้งน่ะ เจ้าสิทนอยู่ได้อยู่บ่ไม่ช่วยเลยเนี่ยยายบลว่ามันเป็นไปไม่ได้ เขาก็ต้องช่วยอยู่แล้วล่ะบ่มากก็น้อย แต่ในกรณีที่ยายนั่นเว้าน่ะ มันบ่ถูกจะให้สามีมาเลี้ยง ทั้งครอบครัวหรือส่งเสียลูกติด เขาไม่เลี้ยง เขาไม่มีใคร ไม่มีฝรั่งคนไหนที่จะมาเลี้ยงลูกติดของเมียไปจนตาย เพราะว่าเงินที่เขาหามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงกว่าเขาจะหามาได้ เขาเอาไว้ปรนเปรอความสุขของเขาในบั้นปลายในยามที่เขาแก่ เขาต้องการหาความสุข แม่นก็บ่มีผู้ใดสิมาเลี้ยงคนอื่นไปจนตายหรอกเฮาก็คิดเห็นคือกันใจเขาใจเฮาแต่ถ้าเฮาไปร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันแล้ว ถ้าเกิดเมียต้องการความช่วยเหลือนานๆทีเนี่ย เจ้าสิบ่ซอยเลยเหรอ ใช่ไหมข่อยมาอยู่กับผัว2 ปีแรกเขาซอยพอข่อยเฮ็ดได้เฮ็ดงานแล้วข่อยบ่เคยรบกวนเงินผัวเขาไม่เคยช่วยเลย อันนั้นมันเรื่องของเจ้า เจ้าเฮ็ดงานได้เว้าในกรณีของข่อยเว้าในกรณีของคนที่อยู่ในอายุประมาณกับยายบุญนี่ มันไม่มีเวลาที่จะไปเรียนมันไม่มีเวลาที่จะไปหางานทำแล้ว แต่ต้องการคู่ชีวิตในบั้นปลายก็คือดูแลกันไปต่างคนต่างดูแลกัน แต่เขาเนื่องด้วยที่เขามีเงินภาษีเนื่องด้วยที่เขามีเงินกินเงินเก็บอยู่แล้ว แต่เฮาอ่ะ บ่มีเงินภาษีแต่เฮาเฒ่าเฮาไปขออยู่นำเขาเนี่ยเฮาไปอยู่นำเขาเนี่ยด้วยการที่ว่า ตกลงปรงใจอยู่ด้วยกันดูแลกันเนี่ยเวลาเฮาเดือดร้อนญาติพี่น้องลูกหลานเฮาเดือดร้อน นานๆที่เขาขอความช่วยเหลือเนี่ยถ้าผัวไม่ช่วยเนี่ย เจ้าพิจารณาเบิ่งว่าความสุขน่ะมันจะหายไปจากเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่า มันจะหายมันต้องหายความรู้สึกน่ะมันต้องหายไปบ้างเลยแม่นบ่ บ่มีไผสิมายินดี ยินร้ายโดยการที่ว่าผัวไม่ช่วยเลยเดือดร้อนอีหยังก็บ่ซอยเดือดร้อนอีหยังก็บ่ซอย เจ้าสิ happy ตลอดเวลาอยู่ติ แม่นบ่ นั่นแหละ มีหลายๆอย่างที่มันเป็นประเด็นแบบ ความคิดของเขากับความคิดของเรามัน ของเขานี่คือหยังคือ FC คือคนที่เขามาเบิ่ง คือเขามาเบิ่งคลิปแล้ว เอาตัวเองมาเป็นบรรทัดฐานให้กับคนอื่นจังซี่นะ จังยายบนนี่ก็บ่ได้ว่าตัวเอง คิดถูกนะ บางทีอาจจะไม่ถูกเสมอไป เขาคิดแบบนี้มันไม่ถูกนะยายยายคิดแบบนี้บ่ถูกนะยายแม่นความคิดมันอาจจะ สวนทางหรือแตกต่างกันแต่ในแง่คิดของยายบนคือเราแก่แล้ว มันถึงเวลาไว้เกษียณเฮาแล้ว ไว้รีแลกซ์แล้ว หาครูเฮาก็หาครูแบบไล่เลี่ยกันคือเขาเกษียณจังซี้ แล้วเฮาไปอยู่นำเขาเนี่ย เราสิให้เฮาไปหาเงินเฮ็ดงานอีหยังจั่งสิได้เงินมา support ครอบครัว ก็บ่แม่นว่า support ตลอด ยกตัวอย่างนะแม่ นานๆทีจั่งซี้แหม ถ้าเขาบ่ซอยเด้อจั่งซี้แหม แล้วความรู้สึกเจ้าสิเป็นจั่งใดจั่งซี้นะ บ่แม่นว่าให้เอามา เป็นบรรทัดฐานให้กับทุกคนเด้ แต่ก็มีบางคนว่า ยายอย่าเว้าเถาะผัวข่อย ลูกข่อยสองคน เขาส่งเสียเรียนจนจบปริญญาทุกคน แล้วก็ รับรองเป็นบุตรบุญธรรมเบิดทุกคน อันนี้คือถือคนที่ดีแม่นมันก็บ่ได้มีคนใจร้ายใจดำ ทุกคนเสมอไป บางคนจังยายที่เราเม่นมาว่าข่อย มาอยู่กับผัวข่อยเฮ็ดงานหาเงินใช้เองผัวข่อยซอยแค่2 ปีก็แสดงว่าผัวเจ้าก็อีกแนวคิดหนึ่ง แล้วคนที่บอกว่า ผัวข่อย support ส่งเสียลูกข่อยจนเรียนจบปริญญาทุกคน แล้วก็ รับรองเป็นบุตรบุญธรรมทุกคน เขารับผิดชอบทุกอย่างอันนี้ก็ ในความคิดของคนคนนี้ก็คือเราคิดแบบนี้ ต่างคนต่างคิดทุกคน แล้วเจ้ามักแบบใดข่อยมักแบบ ผัวคนล่าสุดนะ ที่ว่าลูกสองคนผัวซอย support ซอยส่งเสีย ให้เรียน แล้วก็ รับรองเป็นบุตรบุญธรรม นั่นข่อยมักตรงนี้ อันนั้นคือ เขา ก็ดีอยู่ในระดับหนึ่งแหละแต่ว่า ไม่ตลอดไงคือกูช่วยมึงในระดับต้นแต่ต่อไปมึงช่วยตัวเองมึงมีงานมีการแล้วมึงซอยตัวเองมึงซอยลูกซอยครอบครัวมึงเองประมาณนี้อันไหนดี ยายบลเอาคนที่สองนะยายบลเอาคนสุดท้ายนะยายบลจะเอา <laughs> ผู้ใดสิบ่มักสำบายมันบ่ทุกคน แต่ก็ดีกว่าบ่มีแต่ก็ดีกว่าบ่มีเลยแล้วก็แต่ก็ดีกว่าที่เขาบ่ซอยเลยนะ แล้วบัดนี้ถ้าบ่ซอยเลยเจ้ายังเสียวอยู่บ่เนี่ยให้เขาถามแน่ คนเฮาเนาะ มันคิดไปได้คนละอย่าง
แม่ เบิกกี่แล้วแม่ บ่เป็น เขาให้ก็ไว้ที่ มาใส่สุริใส่ผู้ว่า เขาก็ให้ก็ไว้ งานการ
สองมือมา มีผู้บ่าวตุรกีตื้อยังขนาดอีกแล้วผู้บ่าวตุรกี นี่พี่น้อง ทีมแอ่งแต่ง
บ่าวมาสักเลย เสียงแม่ดีกว่า ตายมันตื่นแล้วสวนแล้วมันบ่ไป
มันไปก็เฮ็ดเอาค่อยเฮ็ดเอา เลี้ยวให้เดียวก็มื้ออื่นก็จังไปอีกให้รุ่น เอาซ้ำเฮ็ดได้
ไม่อ่าน มาเห็นหุ่งแบบนี้
เป็นสิห่าจั่งซี้เนาะ ยายนั่น โอ้เลี้ยงว่าสิหาเกิดพ่อยาย เราสิเข้ามาแซะยายบนตลอดยายบนเคยเฮ็ดคลิปบาให้เราแล้วนะ ยายบนเคยเฮ็ดคลิปบาให้เราแล้วแต่เราก็ยังเข้ามาคือเก่ายายบนว่าสิบอกเรา ยายบนก็เลยเอาไว้ให้เป็น ถ้าเป็น เขาเอิ้นว่าจั่งใดก่อน ไม่ขิงไม่ข่า อยู่จั่งซี้ล่ะ ยายบนกินปลาเผาเมื่อวานนี้ก็เลยเว้าก็เลยคลิปเมื่อคืนนี่ก็เลยว่าเมื่อคืนนี่ยายบน เป็นกรดไหลย้อนเกือบตาย แล้วคันเขียวแล้วเม่นมาเลย เขาไปอ่านเนาะยายบนบ่ได้ลบบ่ได้หยังดอก ยายบนบอกว่าเมื่อคืนเป็นกรดไหลย้อนเกือบตาย มันบ่มีผู้ใดตายย้อนกรดไหลย้อนแล้วว่าล้านเปอร์เซ็นต์จะมีตายอยู่แค่1%แล้วก็บอกบรรยายไปแล้ว คือเราคันเขียวคือเฮาเปรียบเทียบว่า เป็นกรดไหลย้อนไหนเสียดท้องเกือบตายมันบ่ตายยายบนก็เลยตอบไปว่าก็มันบ่ตายไม่รู้เหรอครับว่าคำเปรียบเทียบ มันทรมานน่ะเกือบตายแต่มันไม่ตาย แต่เราคันเขียวมันไม่มีใครตายเพราะว่าเป็นกรดไหลย้อนล้านเปอร์เซ็นต์สิมีตายอยู่แค่คนเดียวแล้วว่าเข้าใจไหมว่าซั่น ยายบนบอกว่าเกือบตายไม่มีใครตายเพราะเป็นกรดไหลย้อนล้านคนสิมีคนตายย้อนโรคกรดไหลย้อนอยู่คนเดียวแล้วว่า ยายบนว่าอันนั้นมันเป็นความเปรียบเทียบแมนกรดไหลย้อนมันก็บ่ได้ตายง่ายๆแต่ถ้าเป็นโรคอย่างอื่นแทรกซ้อนกรดไหลย้อนด้วยมันก็ตายด้วยรวมๆแล้วก็นำกันนั่นล่ะ ยายบนเคยเป็นกรดไหลย้อนน่ะเป็นคักอีหลีบ่แม่นเป็นแต่ตอนใดล่ะเป็นวังปีนี่ล่ะต้นปีวังยายบนกลับมาจากสวีเดนนี่ล่ะ ยายบนไปรักษา โรคอันไซนัสอักเสบแม่นบ่ไซนัสอักเสบนี่เขาสิมียาฆ่าเชื้อมียาหยังให้กินแล้วบัดนี้มันไปทำลายกระเพาะมันไปอันนั้นกรด เฮ็ดให้เป็นกรดไหลย้อนขึ้นยายบนเสียดท้องขึ้น แบบ ใจสิหลุดสิขาดอ่ะ มันดันขึ้นอ่ะฮากบัดนี้ฮาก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 บ่เซาดันบ่ได้ก็ฮากดันขึ้นบ่ได้ก็ฮาก ก็เลยไปหาหมอหมอเขาก็เอาเข้าห้องฉุกเฉิน เอาเข้าห้องฉุกเฉินก็ไปฉีดยาลดกรดให้ ฉีดยาลดกรดให้ทั้งฉีดทั้งกิน สักพักประมาณสักเกือบ1 ชั่วโมงอ่ะอาการมันก็ ผ่อนลงก็ผ่อนลงบ่เรื่องว่ามันบ่ตายดอกมันบ่ตายแต่มันทรมานเกือบตายคำว่าเกือบตายเจ้าเข้าใจอยู่บ่คำว่าเกือบตายอ่ะ เจ้าบ่ต้องมาแซะข่อยดอก ยายนี่สุดยอดอีหลี ที่เราเว้าที่เราว่าให้ยายบลกินข้าวเสียงดังเจ็บๆฝรั่งบ่มักนั่นล่ะ บ่มีมารยาทงวกซ้ายงวกขวาบ่สำรวมในการกินบ่มีมารยาทนั่นล่ะ แล้วก็ชงกาแฟเสียงดัง แล้วก็เวลากินข้าวของอยู่ในปาก ไม่ควรพูด บ่เหมาะสมบ่มีมารยาทบ่ควรพูดฝรั่งเขาดูฝรั่งเขาไม่ชอบโน่นนี่นั่นเราสิบอกว่าอีบนยายนี่ล่ะแล้วเมื่อคืนนี่เราก็มาเมนว่า เป็นกรดไหลย้อนไม่มีใครตาย ล้านคนตายอยู่แค่ผู้เดียวแล้วว่า เอ้าสิเป็นหยังสิตายบ่ตายก็เรื่องของข่อยตัวยายเจ้าสิมายากนี่หยังนำข่อยก็ข่อยเป็นข่อยก็เว้าให้ฟังแม่นบ่ ก็เป็นข่อยก็เว้าให้ฟังว่าเกือบตายนะก็มันคือคำเปรียบเทียบมันก็บ่ได้ตายดอก มันก็บ่ได้ตายดอกแต่มันทรมานทรมานหั่นล่ะ เจ้าก็คันเขียวข่อยเจ้าก็จักสิมาเบิ่งหาสแต็กอีหยังซั่นเด้ บ่มักก็แทนที่สิไปเบิ่งช่องอื่นช่องที่เจ้าของมักเบิ่งแล้ว enjoy เบิ่งแล้วเพลิดเพลินเจริญหูเจริญตาบ่ขัดหูขัดตาผลก็บ่ปิด มาหาเบิ่งให้เจ้าของขัดหูขัดตาแล้วก็ให้เจ้าของบ่มีความสุข จะมันซัวคักจะมันปึกแฮง ถ้าแม่นยายบนน่ะบ่ จังยายบนนี่นะคือไม่ชอบจะไม่ดูเลยไม่ชอบจะไม่ดูเลื่อนผ่านค่ะหรือไม่ก็บล็อกเลยค่ะ บ่ไปเบิ่งแล้วก็มากัดแขวกัดข้างเครื่องหูเครื่องตาเด้ ปึกแฮงเจ้าน่ะปึกคัก เจ้าอยากสอดอยากเสือกอยากเสอยากดูชีวิตของค่อย ดูแล้วเจ้าก็คันหูคันตาเครื่องหูเครื่องตาคันเขียว ตายนี่แม่กัดแตกเจ้าของตายนี่แม่อีบนว่า เม่นใด เม่นใดก็สิจังสั่นล่ะแซะเฮาตลอดไม่มีใครตายหรอก ร้อยอีกล้านหนึ่งมีแค่หนึ่งคน ว่า ตายบ่ตายก็เรื่องของข่อยตัวเจ้าสิอยากให้ข่อยตายอยู่บ่มันจังใด มันจังบ่ตายที่บูสิวางสิก็สิย้านเฮาด่ากลับบ่ โอ้ยเว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องเอาส่ำนั้นล่ะบ่มีประโยชน์